สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานเมืองเกินร้อยลูกเจ้าพ่อพลานชัยไว้ด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สอง หนึ่ง สอง และก็ หก หก เก้า เก้า บี วาย นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ สำหรับท่านสมาชิกที่เข้ามารับชมรับฟังผ่านทางช่อง YouTube นะครับทางทีมงานก็ หมดโปรโมชั่นฟังลายเสียงฟรีสองสัปดาห์แล้วครับ และต่อจากนี้ไปนะครับทางทีมงานก็ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปีใหม่นะครับฟังลายเสียงสองเดือนนะครับเพียงแค่สมัครเข้ามาก็จ่ายแค่สามร้อยบาทนะครับ หรือจะอยู่ต่อกันยาวๆถึงปีใหม่สามเดือนนะครับจ่ายเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็มาเข้าสู่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่สี่ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่าง พระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับพบกับสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับ สำหรับคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างขาวสนิทสอเดชบันพบกับกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับ แล้วก็คู่ที่สามนะครับก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสแกงามจิตเมืองนนท์พบกับ เสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สี่นะครับจะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับพบกับวันมีโชคสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับสโบเบ็ตสามห้าเก้า เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบอลหวยคาสิโนและเกมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ตสามห้าเก้า ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไปด้วยนะครับกับสโบเบ็ตสามห้าเก้าเว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนโอนไวปลอดภัยมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบอลหวยคาสิโนเกมเดิมพันออนไลน์ต่างๆหรือมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ตสามห้าเก้าหากท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ ด้านล่างคลิปนะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาโดยตรงได้ที่ แอด สามห้าเก้า เอส บี บี นะครับมีแอดนำหน้านะครับ ก็มาเริ่มคู่ที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างพระแสงเล็กสอโชคมีชัย พบกับสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับออกอาวุธได้ทั้งซ้ายและขวาฝีมือจัดจ้านนะครับเตะหนักต่อยแรงวงในมีล็อกคอเสียบเข่า มีเข่ายัดไส้นะครับเด้งตีเด้งแทงเด้งเสียบ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้น็อกยกสามสมหวังเกียรติกาเซม แล้วก็ชนะคะแนนยอดกตัญญูเกียรติบัณฑิตล่าสุดก็ชนะคะแนนสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรมานะครับ ก็มาต่อที่เจ้าสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวบูดูดันนะครับปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรง ทุกลูกนะครับวงในมีล็อกคอเสียบเข่าเด้งตีเด้งแทงเด้งเสียบร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนจิ๊บจอยพีบุญหลายแล้วก็ชนะคะแนนเพชรนาเยียสิทธินายกอนง ล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยมานะครับทั้งคู่นะครับก็เคยพบกันมาโดยฝ่าย แดงนะครับคู่ชกในวันนี้ได้เบียดเอาชนะในการชกวันนั้นนะครับแต่มาวันนี้นะครับทั้งคู่มาเจอกันอีก ที่ช่องเจ็ดสีนะครับทางทีมงานเลยชอบไปที่เจ้าสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่อาวุธจะหนักแรงกว่านะครับมีลูกเขายัดไส้ที่ออกได้ชัดเจนแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับ ก็มาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างขาวสนิทสอเดชพันธ์พบกับกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าขาวสนิทสอเดชพันธ์กันก่อนนะครับ ขาวสนิทสอเดชพันธ์นะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดตรังนะครับเป็นมวยประเภทเตะขาต่อยหมัดการออกอาวุธหนักแรงทุกลูกต้นๆมีลุ้นน้ำนอกได้นะครับวงในมีเข่ายัดไส้วงในมีลูกขวางหน้าดันแทงกันเสียบบูดุดันร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้คะแนนยอดพรัญชัยแล้วก็แพ้นอกยกสองเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเจ้าทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์มานะครับ ก็มาดูที่เจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับการออกอาวุธก็หลากหลายออกอาวุธได้ทั้งซ้ายและขวาเป็นมวยประเภทเดินหน้าท้าชน มีเท้าหน้าซ้ายที่ออกได้หนักหน่วงรุนแรงและรวดเร็วนะครับและแม่นยำวงในมีล็อกคอเสียบเข่าร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ แต่มาวันนี้นะครับมาเข้าเวรแทนให้กับเจ้านมเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับการฟิตซ้อมก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนยุทธพรนอนนริศสอนแล้วก็ชนะคะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ล่าสุดก็ชนะคะแนนให้กับเจ้า ยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์มานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าขาวสนิทสอเดชพันธ์นะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่สภาพร่างกายจะพร้อมกว่าสมบูรณ์กว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับส่วนเจ้ากระดูกเหล็กกอกลมเกลียวนะครับก็เป็นมวยมาเข้าเวรแทนนะครับ การฟิตซ้อมก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับ ก็มาต่อคู่ที่สามกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับพบกับเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าสแกงามจิตเมืองนนท์กันก่อนนะครับสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซ้อมที่ค่ายจิตเมืองนนท์นะครับเดินหน้าท้าชนเชิงไม่สนเดินชนอย่างเดียวนะครับบูดูดันกล้าลุยกล้าแลกกล้าสวนนะครับเตะหนักต่อยแรงวงในมีปล้ำรัดมัดตีนะครับมีหมัดมีศอกเสริมที่ออกได้หนักหน่วงและรุนแรงปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฟอร์มจะสดกว่านะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับแล้วก็ชนะคะแนนชัยโยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนบรรลือฤทธิ์สิทธิสารวัตรเสือมานะครับ ก็มาดูที่เจ้าเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์นะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวานะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับ ความแข็งแกร่งความเก๋าเกมระดับเทพนะครับทั้งเล็กทั้งสั้นมะขามข้อเดียวนะครับ มีหมัดมีศอกเสริมสาวหมัดต่อยท้องกดไม่หล่นลำบากแน่นะครับสำหรับสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะน็อกยกสี่แสงดาวเอราวัณ แล้วก็แพ้คะแนนทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ล่าสุดก็ชนะคะแนนเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่สภาพร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มการชกจะดูดีกว่านะครับ สโบเบ็ตสามห้าเก้า เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบอลหวยคาสิโนและเกมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ตสามห้ เก้า ก็มาต่อคู่ที่สี่กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์พบกับวันมีโชคสิทธินายกทวีปตะพงนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ ก็มาดูที่เจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์กันก่อนนะครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดสุโขทัยอายุยี่สิบสองปีนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยรุ่นน้องนะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะหนักต่อยแรงนะครับค้ำแทงแรงบูดุดันปลายแข็งแกร่งเหนียวแน่น ยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนมาริโอกอแสงจันทร์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงล่าสุดก็แพ้คะแนน เพชรซีต้ากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมานะครับ ก็มาดูที่เจ้าวันมิโชคสิทธินายกทวีปตะพงนะครับ วันมิโชคสิทธินายกทวีปตะพงนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวัดครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายสิทธินายกทวีปตะพงนะครับเคยต่อยมวยรอบปูนเสือมาแล้วนะครับก็เคยปะทะกับมวยเบอร์ต้นๆมานับไม่ถ้วนนะครับ เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวามีเข่าเด้งตีดีนะครับเหลี่ยมมวยสมองมวยดีมีหมัดมีศอกเสริมวงในมีปล้ำรัดมาตีร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนซื่อสัตย์แปะเมนบุรีแพ้น็อกยกสามเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีล่าสุดก็ชนะคะแนนสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์มานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าวันมีโชคสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับตรงที่เหลี่ยมมวยสมองมวยดีกว่านะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าและเป็นมวยรุ่นพี่นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับสำหรับท่านสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังผ่านทางช่อง YouTube นะครับก็ต้องรอดูที่ผลชั่งน้ำหนักและเนื้อตัว ของเช้าวันอาทิตย์กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มาสรุปคู่มวยกันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับพระแสงเล็กสอโชคมีชัยจะแพ้สุดหล่อเพชรเกียรติเพชรนะครับคู่ที่สองขาวสนิทสอเดชพันธ์จะชนะกระดูกเหล็กกอกลมเกลียว คู่ที่สามสแกงามจิตเมืองนนท์จะชนะเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์ คู่ที่สี่จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์จะแพ้วันมีโชคสิทธินายกทวีปตะพงนะครับ ก่อนอื่นก็ก็ฝากทีมงานเมืองกันร้อยลูกเจ้าพ่อพระลานชัยไว้ด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกรายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สอง หนึ่ง สอง หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสี ขอบคุณครับ